เพลงใหม่จากคุณแก้มวิชญาณีนะคะ ไม่มีใครแต่หัวใจก็ปลอดภัยดี อาจจะเหงาบ้างบางที แต่ฉันก็ยังหายใจ ไม่มีใครยังมีฝันให้ก้าวต่อไป ไม่เลือกฉันไม่เป็นไร วันนี้ฉันเลือกตัวเองก็เพียงพอ มาเรียนภาษาอังกฤษจากเพลงนี้กันค่ะ วรรคแรกนะคะ ไม่มีใครแต่หัวใจก็ปลอดภัยดี ไม่มีใคร ภาษาอังกฤษพูดว่า I have nobody. I have nobody. ฉันไม่มีใคร แต่หัวใจก็ปลอดภัยดี But my heart is safe. But my heart is safe. แต่หัวใจของฉันก็ปลอดภัยดีค่ะ อาจจะเหงาบ้างบางที บางที ภาษาอังกฤษคือ sometimes เติม s เสมอนะคะ sometimes. I sometimes feel lonely. I sometimes feel lonely. ฉันก็อาจจะเหงาบ้างเป็นบางที แต่ฉันก็ยังหายใจ ภาษาอังกฤษพูดว่า But I'm still breathing. But I'm still breathing. Breathe แปลว่าหายใจค่ะ Breathing ยังหายใจอยู่ ไม่มีใครยังมีฝันให้ก้าวต่อไป Even I have no one แม้ว่าฉันจะไม่มีใคร Even I have no one แม้ว่าฉันจะไม่มีใคร I still have the dream to keep me go on. I still have the dream to keep me go on. ฉันยังมีความฝันที่ทำให้ฉันได้ก้าวต่อไปค่ะ go on. ไม่เลือกฉันไม่เป็นไร If you don't choose me ถ้าคุณไม่เลือกฉัน It's okay. If you don't choose me, it's okay. ถ้าไม่เลือกฉันก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ฉันเลือกตัวเองก็เพียงพอ Today I choose myself and it's enough. Today I choose myself and it's enough. วันนี้ฉันเลือกตัวเองก็เพียงพอค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องของครูเอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ อยากได้เพลงไหนขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลย แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย